หลังมีภาพหนุ่มหน้าคล้ายพระเอกหมากปริญกำลังมีความสัมพันธ์กับสาวนิรนามหลุดว่อนเน็ต ล่าสุดนางเอกสาวลูกครึ่งคิมเบอรี่ก็ออกโรงปกป้องอย่างมั่นใจว่าผู้ชายในภาพไม่ใช่หนุ่มหมากอย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้ฝ่ายชายคงยังไม่รู้เรื่องและเธอก็คงจะไม่ถาม เพราะปกติก็ไม่คุยเรื่องข่าวกันอยู่แล้วละค่ะ ส่วนเรื่องที่เพื่อนร่วมแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขาบอยปกรณ์ มากกี้ราศีและมิ้นท์ชลิดา รวมตัวเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงปลายปีนั้น สาวคิมบอกไม่รู้เรื่อง แต่ถึงชวนก็คงไม่ได้ไป เพราะน่าจะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ในช่วงนั้นพอดีค่ะ
ไม่น้อยใจอะค่ะ เพราะว่าเขาพี่บอยกับกี้เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันตลอดอยู่แล้ว เรื่องของหนูทั้งสองเรื่องเนี่ยยังไม่ปิดกล้องเลยสักเรื่องหนึ่งคือไปยังไปไหนไม่ได้นอกจากทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ถ้าไปเที่ยวก็อาจจะต้องขอล็อกคิว แต่ตอนนี้ไม่ได้ยังไม่มีเพราะว่าแน่นหนูมั่นใจนะว่าไม่ใช่อ่ะอืม
เห็นภาพแล้วตกใจไหมคะ
ไม่ถามแล้วค่ะพี่ไปถามเขาดีกว่าว่าใช่หรือเปล่า เราไม่คุยเรื่องข่าวเรื่องอะไรที่มันเครียดๆหรอกค่ะ